Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เขาคนนั้นนะคะ มีความรู้สึกนึกคิดยังไงนะ เราลองมาอัปเดตเขากันดูนะคะว่าเขามีอะไรที่อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาบอกคุณหรือไม่ หรือไพ่มีอะไรที่อยากจะบอกเกี่ยวกับความรักของคุณกับเขาหรือเปล่า ลองมาดูพร้อมกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยละกันนะคะ จะได้มีกำลังใจทำพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆให้ FC กันทุกวันนะคะ คิงถือดาบ มาคู่กันเลย ควีนถือดาบ ไม่ยอมกันเลยนะคู่นี้ <laughs> นะคะ ต่างคนต่างแบบอีโก้จัดเต็มทั้งคู่เลยอะ เจ็ดดาบชอบปกปิดด้วย ปกปิดในที่นี้หมายถึงว่าปกปิดใจปกปิดความรู้สึกนะ เหมือนใส่หน้ากากเข้าหากันก็ได้นะ เจ็ดดาบมันคือการปิดบัง การซ่อนเร้น การแอบแฝงนะคะ การไม่ยอมแสดงออกก็ได้ หรือหมายถึงพวกการโกหกนะ หรือการที่อาจจะคุณกับเขาไม่ได้แสดงความรู้สึกที่อยู่ภายในใจอย่างแท้จริงอ่ะ 10ไม้เท้านะคะ หนักเหนื่อย ความสัมพันธ์นี้ดูเหนื่อยเนาะนะคะ ดูเหมือนกับต้องใช้ความพยายามเยอะกันมากๆเลย เหมือนคุณกับเขาต้องแบบผ่านอะไรต่ออะไรมาด้วยกันเยอะมากๆเลย 6ดาบ บางคน move on แล้วหรือเปล่าคะเนี่ย อ่ะ ติดมานะ 10ถ้วย 1ถ้วย อ่ะ ติดมา3ใบ เอาเลยละกัน <laughs> เป็นไพ่ดีด้วยนะคะ 10ถ้วย 1ถ้วย แล้วก็2ถ้วยใต้สำรับ 6ไม้เท้า ไพ่แห่งชัยชนะ ต้นร้ายปลายดีนะ ไม่ต้องซีเรียสกังวลนะ บางคนอยู่กับความผิดหวัง บางคนอยู่กับความทุกข์ใจ บางคนอยู่กับความเศร้าใจ ไพ่อยากจะบอกว่าไม่ต้องทุกข์ ถ้าคุณทุกข์อยู่ตอนนี้นะ ทำใจรุ่มๆ ทำใจปล่อยให้เบาสบาย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ดูทีท่าแล้วอะ ต่างคนต่างเหมือนเล่น เหมือนเขาเรียกว่านะ เล่นเกมรักกันอะนะคะ เกมรักหักเหลี่ยมโหดกันเหมือนกับแบบต่างคนต่างไม่ยอม ต่างคนต่างแบบดูมีสเปซของตัวเอง ดูมีกำแพง ดูปิดกั้น ดูแบบมีการวางมาดวางท่านะคะ ดูแบบรักษาภาพลักษณ์ รักษาความเป็นตัวตน กลัวสูญเสียความเป็นตัวตนนะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาแน่นอนว่าหลายๆคนนะ คุณอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังกันแล้วแหละ ส่วนใหญ่นะ ใช้คำว่าส่วนใหญ่ อยู่ในความรักที่จริงจัง แต่ความรักของคุณ มันอาจจะเริ่มมีระยะห่าง อาจจะเริ่มมาถึงจุดแปรเปลี่ยน เปลี่ยนผัน คือเริ่มมีความแบบจากเมื่อก่อนอาจจะโรแมนติกฟีลลิ่งนะ พูดจาอะไรชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ พอมาในปัจจุบันนะคะ เหมือนเริ่มเรียนรู้อุปนิสัยใจคอกันอย่างถ่องแท้มากขึ้นแล้ว ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเก๊กเก๊กแอ๊กแอ๊กใส่กันนิดนึง ไม่ยอมกัน มีปัญหาทีก็ไม่ยอมกันทั้งคู่อะนะคะ ร้อนกับร้อน แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดทั้งคู่ด้วยนะ แต่พอเวลาที่มันถึงจุดที่แบบมันเกือบจะพัง มันเกือบจะแตกหัก แต่ก็ต้องมีใครที่ต้องเป็นฝ่ายยอมหรือใจเย็นทุกทีแหละ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา จากสถานการณ์วันนี้นะ บางคนน่ะก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยเหลือเกินน่ะนะ บางคนยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยอ่ะ เพิ่งจะเริ่มต้น แต่ก็เหนื่อยแล้ว รู้สึกโอ้โห ทำไมมันใช้ความพยายามเยอะจังเลย ไหนจะคู่แข่งก็เยอะนะคะ ไหนจะปัญหาปวดหัวรอบด้านก็เยอะ แล้วแถมเราทั้งสองคนก็แบบต่างคนต่างไม่ค่อยแสดงออก ต่างคนต่างไม่ค่อยแบบบอกหรือพูดหรือกระทำอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เออ เขาต้องการเราจริงๆ เขารักเราจริงๆ เขารักเรามาก เขาแบบต้องการเรามากอะไรประมาณนี้ บางคนคือคุณไม่รู้จริงๆอะว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการนะ บางทีก็เป็นความหนักเหนื่อยใจ เหนื่อยทั้งเรื่องความรัก เหนื่อยทั้งเรื่องครอบครัว เหนื่อยทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องทุกอย่างนะคะ บางคนคุณต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเป็นช้อยส์หรือเป็นทางเลือก หรือเป็นตัวเลือก หรือเป็นคนที่เขาแบบวางกรอบไว้ ตีกรอบไว้ให้คุณเข้าไปในชีวิตเขาได้แค่เนี้ย บางทีคุณไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้เลยนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ หลายๆคนพยายามที่จะ move on หลายๆคนพยายามที่จะเมินหน้าหนีแล้ว พยายามที่จะถอยออกมาแล้วนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่กันในความสัมพันธ์นั่นแหละ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า เกมรักครั้งนี้ของคุณกับเขามันดูเหมือนเป็นการเล่นเกมอะนะคะ ต่างคนต่างเหมือนกับกำลังพยายามเรียกร้องความสนใจ ดูซิถ้าเฉย ถ้านิ่ง ถ้าเมินหน้า อีกฝ่ายหนึ่งจะพยายาม take action ไหม เหมือนอุปนิสัยคุณกับเขาอะ บางคนก็เหมือนกันแบบ 100% เลยนะ ส่วนบางพลังงานก็ดูแตกต่างกันอย่าง 100% เหมือนกัน นะคะ พอเวลาแบบนี้ปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันต้องแบกกันอะ ต้องพยายามปรับเนื้อปรับตัวปรับจูนปรับความเข้าใจกันน่าดูเลย นะคะ โดยเฉพาะตัวคุณก๊อฟรู้สึกว่า ตัวคุณเองเหมือนกับคนที่รักใครแล้วคุณก็รักอะแล้วยิ่งโดยเฉพาะบางคนเป็นครอบครัวกันแล้วเป็นแฟนกันแล้ว นะคะ อยู่กินด้วยกันแล้วอะไรประมาณนี้เราก็ไม่อยากที่จะต้องมานั่งเปลี่ยนความรักบ่อยๆ เปลี่ยนแฟนบ่อยๆ จะทุกข์จะสุขยังไงก็พยายามอดทนเนาะ พยายามที่จะทำความเข้าใจ แต่บางครั้งมันก็เกินจะทน บางครั้งมันก็เหลืออดจริงๆอะนะ พอเวลาในวันที่คุณแบบ เริ่มที่จะไม่ไหวเดือดดาลทนไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อย มันหนัก มันท้อแล้ว หลายๆคนกำลังพยายามพาตัวเอง move on หันหลังให้กับเขา แต่ขอโทษเถอะ คนคนนี้นะ ตามค่ะ พยายามตาม เดี๋ยวเขาจะพยายามที่จะ ทำให้คุณเหมือนกับเขาเรียกว่า กลับมาเห็นอกเห็นใจ หรือพยายามที่จะเล่นเกมอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณเพื่อที่จะเรียกร้อง ให้คุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ หรือทำให้คุณกับเขาได้มารักกัน หรือสุดท้ายแล้วคนคนนี้ คนที่เขาพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงนะ หรือพยายามที่จะเหมือนปล่อยคุณไป หรือเขาพยายาม move on จากคุณ หรือคุณพยายาม move on จากเขาอะ คนคนนี้ ท้ายที่สุดแล้วเขาจะตัดสินใจที่เขาอะจะหยุดอยู่ที่คุณ เขาจะจบเป็นคนสุดท้าย จะฝากชีวิตฝากหัวใจ นะคะ จะมีแค่คุณเพียงคนเดียว เพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ เหมือนกับสุดท้ายแล้วคุณจะชนะเขาอะคุณจะเอาชนะใจเขาได้ นะคะ ถ้าใครที่คุณกำลังรู้สึกว่า เล่นเกมกันอยู่อะ บางคนมีจริงๆนะ เหมือนเล่นไมค์เกมกันอะ ต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่างต้องการกันและกัน แต่ก็ไม่ยอมที่จะแสดงออกเหมือนกับต้องรอให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนมาตื้อมาง้อมาแสดงถึงความต้องการความอยากได้ใคร่ดี นะ ฉันถึงจะยอมกลับ ฉันถึงจะยอมดีด้วย ฉันถึงจะอ่อนละทวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่อ่อนมาฉันก็ไม่อ่อนไป นะคะ บางคนก็แข็งกร้าวใส่กันเลยนะ แต่แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วคนคนนี้เขาจะอ่อนข้อให้คุณ เขาจะยอมคุณอะ เขาจะยอมให้คุณเป็นฝ่ายชนะ เขาจะยอมที่จะเป็นฝ่ายแพ้ นะคะ เขาจะยอมให้คุณแบบโอเคแหละ เป็นฝ่ายที่จะควบคุมเกม นะคะ เขาจะยอมทุกอย่างเพื่อที่ จะให้คุณน่ะ ยอมที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิม นะ หรืออาจจะยอมที่จะ เปิดใจหรือกลับมาปรับความเข้าใจคุยเคลียร์กันให้มันชัดเจนให้มันรู้เรื่อง ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นี้ เขาก็ไม่ยอมคุณก็ไม่ยอม นะคะ เขาก็แข็งกร้าวคุณก็แข็งกร้าว ต่างคนต่างแข็งไม่มีใครยอมใครเนาะ สุดท้ายแล้วเขาเนี่ยแหละจะเป็นฝ่ายยอมแพ้คุณ เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับแบบตอนแรกก็อาจจะ ดูไม่ยอม นะคะ แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้ เขาจะยอมแบบอย่างที่คุณงงๆว่าอ้าว จบกันแบบดื้อๆง่ายๆแบบนี้หรอ คือบทจะรักก็รัก บทจะดีก็ดี แต่บทจะดูเหมือนมีกำแพงก็สร้างกำแพงกับคุณไว้ซะสูงลิ่วเลยเนาะ อะไรประมาณนี้ ดูมีสเปซ ดูแบบบล็อกใจ บล็อกความรู้สึกมากๆเลย นะ แต่บทจะให้คุณเข้าไป ก็เปิดประตูนะคะ ให้คุณเข้าไปได้โดยง่ายเลยเหรอ อะไรประมาณนี้ นะคะ เขาก็จะพยายามที่จะมาสานสัมพันธ์สานต่อกับคุณน่ะ เพราะว่าคนคนนี้เอาจริงๆ ถ้าคุณตัดสินใจ move on จากเขา หรือตัดสินใจที่จะยุติความรักความสัมพันธ์กับเขา หรือคุณพยายามแสดงทีท่าอากัปกิริยาที่เหมือนกับ ไม่ต้องการเขาอะนะคะ เริ่มที่จะไม่ได้ยอมไม่ได้อ่อนข้อให้กับเขาอะสุดท้ายเขาจะเป็นฝ่ายที่จะอ่อนข้อให้กับคุณ คือด้วยความบางคนเคยชินไงคะ บางคนคุณยอมจนเคย นะ แต่พอเวลาที่คุณเปลี่ยนไปคุณไม่ยอมคนคนนี้เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย มันต้องมีอะไรแปลกๆผิดแปลกไปแน่ๆเลย เริ่มรู้สึกผิดหวัง เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เริ่มรู้สึกไม่ได้นะ เสียดายนะ ถ้าเกิดคุณ move on ไปจริงๆอะถ้าคุณไปจากตรงนี้จริงๆ เสียดายนะ เสียใจทำใจยังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเขาจะยอมถอดหน้ากากเขาอะ เขาจะยอมเปิดเผยอะไรก็ตามแต่ที่เขาเคยปกปิดคุณไว้เนี่ย เจ็ดดาบคือมันเป็นความปกปิดความรู้สึก ก็ได้ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกกับคุณว่าเขารักคุณ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกกับคุณว่าเขาต้องการคุณมากมายเหลือเกิน เขาก็จะบอกว่าเขารักเขาต้องการ แต่ที่ผ่านมาอาจจะมีอีโก้กันทั้งคู่ ต่างคนต่างจะเอาชนะกัน นะคะ แต่ไม่วายอ่ะ เขาก็พยายามที่จะ กลับมารักคุณ แล้วก็กลับมาเป็นคู่ชีวิตกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขกับคุณ แล้วก็จะลดอีโก้ให้กับคุณจะยอมให้คุณเป็นฝ่ายแบบควบคุมบงการชีวิตเขาได้เลยแหละ นะ เขาจะเริ่มมีความกลัว เริ่มมีความเกรงใจคุณมากขึ้น พอเวลาที่คุณแข็งขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็น ควีนถือเหรียญ คิงถือเหรียญ นิ่งเฉย มีเหตุมีผล หรือเป็นควีนถือถ้วย คิงถือถ้วย ใจเย็น อะไรก็ได้ อะไรประมาณนี้ นะคะ แต่ตอนนี้คุณต่างคนต่างไม่ยอม มาเป็นกลายเป็นถือดาบกันทั้งคู่ เอาสิ ฟาดฟันมาฉันก็ฟาดฟันกลับ นะคะ ดื้อมาฉันก็ดื้อกลับ พูดจาดีมาฉันก็พูดจาดีกลับ แต่ถ้าทำไม่ดีมาฉันก็สวนกลับเหมือนกันนะ นะคะ ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วอะ คุณไม่ยอมแล้วอะก็กลายเป็นคนคนนี้นั่นแหละ จะยอมคุณ นะคะ เวลาที่คุณฮึดขึ้นมาสู้ นะ มาเผชิญหน้าไม่กลัวอะไรแล้ว เป็นยังไงก็เป็นเอาไงก็เอา คนคนนี้แหละจะหงอ จะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณ นะคะเอามาดูซิว่า แล้ว ในอนาคตแนวโน้มนะคะ เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ต่อคะ ในช่วง 1-3 เดือนนี้นะ 7 ถ้วยหล่นมา บางคนใช้เยอะน่าดูเลยนะเนี่ย High Priestess บางคนก็มีตัวเลือก มีอะไรปกปิดไว้มากมาย Hermit นะคะ 1 เหรียญ Wheel of Fortune 3 เหรียญ 6 เหรียญนะคะ 2 ถ้วย อ่ะ ใบเดิมมาเลย 10 ถ้วยนะคะ 4 ไม้เท้านะ ใต้สำรับ ไนท์ถือเหรียญ คือคนคนนี้เป็นคนที่ปกปิดซ่อนเร้นเก่งอะนะคะ ถามว่าในอนาคตเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาก็จะพยายามที่จะทำความเข้าใจ เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะขอโอกาสจากคุณ เพื่อที่จะแก้ไขที่ผ่านมาเขาอาจจะพยายามแบบมีช้อย มีตัวเลือก มีทางเลือกนะ หรืออาจจะไปใช้ชีวิตแบบคนนั้นที คนนี้ที ไม่ยอมหยุดสักทีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ 7 ถ้วย หรืออาจจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกันนะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาจะทำคนคนนี้อะไรที่เขาซ่อนเร้นไว้ อะไรที่เขาปิดบังคุณไว้ อะไรที่เขาเก็บไว้ในมุมมืดนะ ทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นความลับอะไรก็ตามแต่เรื่องดีเรื่องไม่ดีมันจะถูกเปิดเผย เปิดโปงออกมาหมด เปิดเผยออกมาหมด คุณจะได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงคุณจะได้รับรู้ถึงความจริงจังจริงใจของเขาด้วยว่าเขาไม่ได้คิดกับคุณแค่เล่นๆ เขาไม่ได้คิดกับคุณแค่คบกันแบบวันนี้วันพรุ่งนี้ แต่เขาคิดกับคุณน่ะ วางอนาคตกับคุณไว้ไกลมากๆ ถึงขั้นการเป็นครอบครัว การสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรปิดบังแอบแฝงซ่อนเร้นดูเหมือนไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์กับคุณน่ะ เขาจะกลายเป็นคนที่พยายามเปิดเผยตัวตนให้มากกว่าเดิม คือ High Priestess ใบเนี้ยนะ ก็ไม่อยากจะตีความหมายว่ามันจะต้องเป็นในเรื่องของคนในความลับเสมอไป ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้เรื่องคนในความลับ หรือคนที่ไม่มีสถานะนะคะ หรือการปกปิด คือไพ่ใบนี้มันเป็นการเติบโตทางจิตวิญญาณได้ เป็นการเรียนรู้ เป็นการศึกษา เป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ เรียนรู้จากข้างในอะนะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่คิดอะไรไม่ค่อยได้ คิดอะไรไม่ค่อยเป็น เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีความคิดที่ดีมากขึ้นนะคะ Hermit กับ High Priestess เขามาด้วยกันนะ เป็นคนที่เหมือนกับเริ่มเติบโตทางวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณมากขึ้น เริ่มรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เริ่มรู้ว่าโอกาสที่อยู่ในมือมันเป็นโอกาสที่ดีนะ ที่การที่เขามีคุณเป็นคู่ชีวิต การที่เขามีคุณเป็นคนรัก การที่เขามีคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเนี่ย กับการที่เขาพยายามที่จะไปทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณ หรือพยายามไปหาช้อยอื่น หาตัวเลือกอื่น หรือทำอะไรหมกเม็ดปิดบังคุณไว้อะ วันใดวันหนึ่งความลับมันก็ต้องแตกนะคะ สถานการณ์ทุกอย่างมันก็ต้องถูกเปิดเผยอยู่ดี ความลับมันไม่มีในโลก เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างจากเขา เขาจะมาสารภาพกับคุณ เพราะไพ่มันเป็นไพ่ของการหันหน้ามาคุยกันนะ การที่จะมาให้โอกาสซึ่งกันและกัน การอาจจะมายอมรับผิด ยอมรับในการกระทำนะคะ เขาอาจจะมาสารภาพกับคุณว่าเขาผิดพลาดตรงนี้ไปนะ แต่เขาขอแก้ไขได้ไหม เขาขอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม เขาขอกลับมามีคุณดังเดิมได้ไหม กลับมามีความสุขกันเหมือนเดิม กลับมาชัดเจน ให้ความรักให้ความอบอุ่นกายอบอุ่นใจซึ่งกันและกันดังเดิม กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่บางครั้งดูเหมือนกับไม่ยอมหยุดอยู่ที่คุณน่ะ แต่สุดท้ายนะก็ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วเขาก็มาหยุดอยู่ที่คุณเนี่ยแหละ ถึงเขาจะไปมีเล็กมีน้อยไปมีนอกมีใน หรือจะไปทำเนื้อทำตัวอะไรที่มันแบบอิเล็กเขกขานะคะ หรืออาจจะเอาตัวเองไปโฟกัสไปสนใจเรื่องอื่น แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้จะได้เรียนรู้ เขาจะเติบโตมากขึ้นนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่มีความคิดมีสติมากขึ้นว่าอะไรควรอะไรไม่ควร สิ่งไหนคือของจริง สิ่งไหนคือของปลอม สิ่งไหนคือสิ่งที่จับต้องได้ ความสุขที่จับต้องได้ ความสุขที่เป็นไปได้ เขาจะรู้ว่าคือคุณ คุณคือบ้านของเขา คุณคือโฮมอะนะคะ โฮมก็คือบ้านที่แสนอบอุ่นของเขานะคะ คุณคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเขา คือชีวิตจิตวิญญาณจิตใจของเขานะคะ คือเขาคนนี้เอาจริงๆนะ เป็นคนที่เหมือนอาจจะมองภายนอก คุณจะคิดว่าเขาไม่ค่อยแสดงออกกับคุณ หรือไม่ค่อยที่จะพูดบอกพร่ำเพ้อพรรณนาอะไรกับคุณสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้ก๊อฟรู้สึกว่าในความรู้สึกของเขาลึกๆจริงๆเขาก็มีใจที่มั่นคงกับคุณมากนะ แล้วเขาอยากที่จะ support คุณนะ เหมือนตัวเขาเองโอเคแหละคนเราเส้นทางชีวิตมันมีการเดินทางผิดกันได้ ผิดพลาดกันได้ พลั้งเผลอกันได้ แต่สุดท้ายคนคนนี้จะเข้ารูปเข้ารอย จะเข้าที่เข้าทาง จะเดินในเส้นทางที่มันใช่ เดินเส้นทางที่มันถูก อะไรที่เขาเคยเดินทางผิดอ่ะ เขาจะกลับมาเดินทางถูกนึกออกไหม อะไรที่เขาเคยปกปิดปิดบังซ่อนเร้นทุกอย่าง เดี๋ยวเขาจะมายอมรับกับคุณ เขาจะมาคุยกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณ แล้วเขาจะยอมแก้ไข ยอมปรับปรุง ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะ กับสถานการณ์ทุกอย่างที่คุณกำลังเจอกันอยู่ เผชิญกันอยู่ เมื่อวันเวลาผ่านเลยไป เปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ Wheel of Fortune เขามาคือทุกอย่างมันพลิกผันได้อะค่ะ มันไม่ตายตัวว่ามันจะต้องแย่แบบนี้ไปตลอดชีวิตนึกออกไหม อะไรที่มันดูมืดครึ้มมืดดำนะคะ ความคิดของเขาด้านมืดๆของเขาที่คุณไม่สามารถเข้าถึงได้อะบางคนเป็นคนที่อย่างยากยากอย่างถึงมากๆนะคะ เป็นคน introvert เป็นคนที่สันโดษ เป็นคนที่คิดยังไงรู้สึกยังไงไม่แสดงออกไม่พูด แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มมีการพูดคุยกับคุณมากขึ้น มีการสื่อสารที่ดีกับคุณมากขึ้น คุณกับเขาจะเริ่มหันหน้าเข้าหากันมากขึ้นนะคะ เริ่มที่จะวางเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน หรือการกลับมาเป็นคู่ชีวิตดังเดิม เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่เขาจะทำต่อไปในอนาคต คือการกลับมาวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ การ support การกลับมาขอโอกาส กลับมาเปิดเผยเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น และขอปรับปรุงแก้ตัวแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้มันดีกว่าเดิมนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่บอกนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู Oracle แป๊บหนึ่งนะคะ ใช้อันนี้แล้วกัน ขอใช้สำรับนี้นะคะ เพราะว่าใกล้มือ You did it นะคะ คุณทำมันได้นะ ไพ่บอกคุณทำได้ มันไม่เกินความสามารถคุณหรอกนะคะ รับรองว่า คุณต้องกล้าที่จะเผชิญน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะสมหวังสำเร็จแน่นอนนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับ คุณจะได้รับการตอบรับ ไม่ว่าคุณกำลังคาดหวังปรารถนาในเรื่องใด คุณกำลังจะสมความปรารถนา wishes fulfill เนี่ยนะคะ accept yourself นะคะ ให้คุณพยายามที่จะต้อง อาจจะต้องทำความเข้าใจกับความต้องการของตัวเองด้วยนะคะ บางทีอ่ะก็รู้สึกว่าคุณจะต้องกล้าที่จะเผชิญกับความรู้สึกที่เจออยู่ตอนนี้ กับความเป็นจริงที่เจออยู่ตอนนี้ แล้วอยู่กับมันให้ได้นะคะ คือพูดง่ายๆเลยว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณทำมันไม่ได้อะหรือคุณกำลังเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ คุณอยู่ไม่ได้ คุณเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ คุณไม่มีเขาไม่ได้จริงๆ คุณทำได้ คุณลองอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง หรือกล้าที่จะยอมรับฟังความจริง กล้าที่จะเผชิญกับความเป็นจริงในทุกๆอย่าง เพราะเดี๋ยวในอนาคตอะ ยังไงก็ตามนะ คนคนนี้ยังไงมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยเปิดเผยความจริงกับคุณอย่างแน่นอน นะคะ เขาจะไม่มีทางปล่อยให้คุณค้างคาคาราคาซังแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรอก มันจะมีการเคลียร์นะ คือบางทีคุณอาจจะต้อง คือไพ่ใบนี้จริงๆแล้วคือการที่คุณอาจจะพยายามนะคะ ที่จะรักษาหัวใจตัวเอง พยายามที่จะทำความเข้าใจกับตัวเอง แต่คุณคิดว่าฉันยังทำมันได้ไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วคุณทำมันได้อะนึกออกไหม You did it เนี่ยนะคะ พาตัวเองไปจิบชาร้อนๆสักถ้วยหนึ่งนะ พาตัวเองไปหาความสุขใส่ชีวิตนะคะ ไปคาเฟ่ไปดื่มกาแฟนะ การที่ต้องกล้าที่จะเผชิญอยู่ตามลำพังกันสักพักหนึ่ง เพื่อที่จะให้ต่างคนต่างเรียนรู้ต่างเข้าใจในบริบทนะคะ หรือต่างคนต่างที่จะยอมรับกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น ยอมรับกับสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ยอมรับตัวเอง ยอมรับกับความรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไง แล้วยอมรับมันอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันก็เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนาในตอนนี้ไพ่ใบนี้มาคือไพ่ของความสำเร็จ ไพ่ของการที่คุณกำลังจะสมหวังสมปรารถนาดังที่คุณตั้งใจนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ แต่ขอแค่เพียงให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นแหละ ว่าคุณทำมันได้นะคะ ฉันชอบความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะ ก็ลืมมองหน้ากล้องมันมืดขนาดนั้น ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ให้เวลาฉันได้ไหม แบตใกล้จะหมดนะคะ ก็เลยเหมือนเขาปรับแสงลงมืดเอง รักแต่ไม่อาจครอบครอง โปรดฟังฉันอธิบายก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ รอฉันได้ไหมมันนานนะ เกลียดการโกหกหลอกลวง ฉันไม่เคยลืมเรื่องราวระหว่างเรา ฉันรักคุณแต่คุณไม่เคยรักฉัน ฉันยังไม่พร้อมกับความรัก ฉันเสียใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ฉันเสียความรู้สึก คิดมากนะ ฉันจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณ คุณคือเหตุผลเดียวที่ฉันจะยอมสู้และอดทน I want you and I need you นะคะ เขาต้องการคุณ ผิดหวังเจ็บปวดเสียใจ ฉันไม่อาจลืมคุณได้ อีกคนก็รัก อีกคนก็แสนดี จบท้ายด้วยการมีบุคคลอื่นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ ก็บางคนเนาะ ไม่ใช่ทุกคนที่มาอยู่ตรงจุดเนี้ย นะคะ บางคนก็มีในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงซ้อน บางคนก็เป็นปัญหาอื่น แต่ไม่ว่าจะยังไงอะนะ อย่างที่ก๊อฟบอกว่าสุดท้ายแล้วอะ คุณจะได้รับชัยชนะ นะ คุณจะได้รับชัยชนะ โดยเฉพาะบางคนที่คุณเป็นครอบครัวกันอยู่อะนะคะ เพราะว่าไพ่ครอบครัวมันขึ้นเนอะ ไพ่ลูกไพ่เต้าอะไรประมาณเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาดังเดิมแน่นอน มีโอกาสที่จะได้กลับมามีความสุขกันดังเดิมแน่นอน นะ หรือมีโอกาสที่จะได้กลับมาให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ประมาณนี้นะคะ โชคดีค่ะ